โอ้โหเท่มากดูข้างบนนะคะ ลอยเหมือนของจริงเลย เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ไมค์ชอบมากที่สุดใน Ghibli เลยนะนั่งข้างๆดิไม่ใช่นั่งตัก
オッケー、ナイスだ。
เอริกคะเอริก เดี๋ยวนี้เราจะไป Ghibli กันตื่นเต้นไหม <laughs> ดีใจชอบมากเลยเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเนาะ
เอริคเคยดูการ์ตูนนี้ครับ
ชอบไหมคะ
ครับ
น่ารักเนาะคุณแม่ก็ตื่นเต้นเดี๋ยวเราเข้าไปกัน
見て。
そうだよすごい
楽しみだね。
楽しみだね。
行きたかな。
ねえ、楽しみだね。
นิทรรศการ The World of Studio Ghibli's Animation Exhibition Bangkok 2023 นิทรรศการจากสตูดิโอ Ghibli ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดที่ศูนย์การค้า centralworld งานนี้รวมซีนเด็ดจากภาพยนตร์แอนิเมชันมากมาย จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
นี่ stamp rally นะคะ เดี๋ยวเรามาสแตมป์กันนะ เจอจุดไหนก็สแตมป์เลยนะ มาเลยสแตมป์เลย อ่ะ โอเค นี่เขาเปิดประวัติสตูดิโอ Ghibli ให้ดูนะคะ อ๋อ คนนี้คุณซูซูกิโทชิโอซูซูกินี่เอง ที่เป็นผู้ก่อตั้งสตูดิโอ Ghibli นะคะ เด็กก็ดูชีวประวัติด้วยนะคะ นี่เขาเขียนว่าอะไรเด็กรู้ไหมようこそスタジオジブリの世界へยินดีต้อนรับสู่โลกแห่ง Ghibli นี่นะคะ เป็นบ้านนะคะ ที่อยู่ในเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ มันจะขยับเขยื้อนได้แหละเด็กดูเห็นไหมมันขยับเขยื้อนได้เห็นปะ เห็นปะขยับเขยื้อนได้ เหมือนในการ์ตูนเลย น่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนได้หลุดเข้ามาอยู่ในโลกของการ์ตูนเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห เรามีเตาไฟนะคะ เหมือนของจริงเลย ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตรงนี้กันนะว่ามีอะไร โอเค ว้าว สวยจังเลย ให้ดูเลยมันเป็นแบบ360องศาเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบ360องศาเลยค่ะ ปอโกโรโซ
เรื่องต่อไปคือ Porco Rosso สลัดอากาศประจัญบานนะคะ เรื่องนี้นะคะกำกับโดยอาจารย์มิยาสกิฮายาโอะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยหมูเครื่องบินและเด็กผู้หญิง ใครที่ยังไม่เคยชมนะคะ ลองไปชมกันนะ
โอ้โหเท่ มากดูข้างบนนะคะ ลอยเหมือนของจริงเลย อ๋อ เอริกเขาบอกว่าให้มองตาข้างเดียวมองตาข้างเดียวแล้วจะเห็นเป็นยังไง ลองทุกคนนะคะลองปิดตาข้างเดียวดูกันนะคะเป็นยังไงนะคะดูก็จะเห็นเหมือน3มิตินะมีคนวิ่งออกมาจากรางรถไฟนะคะ เครื่องบินใช่ไหมคะเอริกเครื่องบินแล้วมีหุ่นยนต์จับเด็กไปใช่ไหมคะตรงนู้นนะ อันนี้นะคะมาจากอนิเมะซีนนี้นะคะมาจากซีนนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ ว้า กลับข้างเพราะมีกระจกไงเห็นไหมเราเห็นข้างในเลยเห็นไหมคะ เรื่องต่อไปนะคะคือเรื่องมาโจโนะทักคิวบินนะคะหรือ Kiki's Delivery Service นะคะซึ่งเป็นแม่มดอายุ13 ปีนะคะ
เรื่องนี้กิกกี้ต้องออกเดินทางไปกับจีจี้แมวของเธอพร้อมกับไม้กวาดเพื่อค้นหาตัวเองในเมืองที่ไม่มีแม่มดอื่นมาอยู่นะคะ ก็ได้เจอกับมิตรภาพมากมายเลย สนุกมากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้
โซนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำท่าเลียนแบบในโซนนี้กันนะคะทำท่าแบบนี้นะคะทำท่าแบบนี้โอเคเอริกจะเป็นตัวไหนคะเป็นตัวไหน ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวไปโหนเชือกนะคะไป
พอได้ไหมเอ่ย
โซนต่อไปนะคะนี่เป็นแบบอันนี้ใช่ไหม เป็นแบบอันนี้
ว่าแล้วเราก็ลองไปถ่ายซีนเดียวกับในการ์ตูนกันดูนะคะ
แล้วก็มาถึงเรื่องต่อไปนะคะโตโตโร่นะคะ
เรื่องนี้มายชอบมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กผู้หญิง2คนที่ย้ายบ้านมาแถบชนบทกับพ่อนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลที่แม่ของพวกเธอนอนรักษาตัวอยู่ แล้วก็ได้เจอกับโทโตโร่สัตว์วิเศษผู้พิทักษ์ป่าอาศัยอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบน่ารักมากดีงามมาก จัดว่าเป็นเรื่องที่ขึ้นหิ้งของจิบลิเลยก็ได้นะคะ
โซนนี้สวยจังเลยดูดิข้างบนนะ เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนอยู่ในป่าจริงๆเลย ใช่ไหมคะ มิเซเซ ข้างในมีอะไรนะ โอ้ โตโตโร่นอนอยู่นะคะข้างในนะคะ ว้า อันนี้นะคะเป็นซีนที่ซาสกิกับเมย์ใช่ไหมนั่งรถบัสแมวนะคะ ไปส่งข้าวโพดให้คุณแม่ โอ้ยนู่นไงตรงนู้นโตโตโร่เดี๋ยวเราไปตรงโซนนู้นกันดีกว่า ก็มาถึงซีนไฮไลท์เอริกนี่เลยค่ะ โซนต่อไป ปงโปโก
เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝูงทาโนกิหรือฝูงแรคคูนญี่ปุ่นนี่เองนะคะ
อ๋อสวยจังเลย
ที่ถูกรุกรานจากมนุษย์ ซึ่งทาโนกิเนี่ยก็ต่อสู้เพื่อรักษาบ้านของพวกมันเอาไว้
ชื่อตัวอะไรนะคะตัวนี้
誰もだよ。
ดารุมะซัง ตรงนี้เปิดได้เห็นไหม เรื่องต่อไปโมโนโนเกะฮิเมะ Princess โมโนโนเกะนะคะ ว้า
เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์อนิเมะแฟนตาซีอิงประวัติศาสตร์ แถมยังเคยเป็นภาพยนตร์ที่สร้างรายได้สูงสุดในญี่ปุ่นมาแล้วด้วยนะ
เอริกโมโนโนเกะฮิเมะ กับหมาป่านะคะ Spirit Away เซนโตชิฮิโร่โนะคามิคักชิเอริกเคยดูแล้วใช่ไหม เอริกจำได้ไหมตอนเข้ามาในเมืองเป็นซีนนี้เลย เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ไมค์ชอบมากที่สุดใน Ghibli เลยนะคะสนุกมากดูเป็นแบบ10 รอบได้แล้ว นี่นะคะ ฉากนี้เลยฉากในตำนาน ซีนนี้เลยนะคะเป็นซีนที่จิฮิโร่นะคะเดี๋ยวจะเข้าไปในโรงแรมนะคะ เดียวกังนะ ตัวร้ายนี่ตัวร้ายเลยนะคะเนี่ยโอ้โห กลัวไหมดิกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเคยดูแล้วเนาะเรื่องเนี้ย โอ้จำได้ไหม ฉากเนี้ยที่เขากินอาหารเละเทะเลยอะครับ ดูดิ
これまだ食べてないよね。
มาดาทาเบเตไนยอ โซนต่อไปโซนต่อไปครับ โรงอาบน้ำไงเอริก โอนเซ็นใช่ไหมคะโอนเซ็น เอริกไปนั่งเลยครับ ไปนั่งข้างๆดิไม่ใช่นั่งตัก เอริกเป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
ครับ
นะก็จบการรีวิวนะคะจบแล้วนะคะรู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากแล้วก็สวยมากเลยใครเป็นแฟนคลับ Ghibli เนี่ยต้องมางานนี้ให้ได้เลยนะเราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีด้วยว่า มาตาเน
มาเน่ ที่เราจะมีน้องถามแล้วก็ถอดดื้อแล้วก็เอาดาวให้น้อง